มาเด้อ น้ำก็ดอกเบี้ย
เข่าด้วยพี่น้อง
กินกันเด้
นี่ครับอุ้มหนึ่งครับลงนี่ ประมาณสามตันเลยพี่น้อง นี่ครับ
ยังขาดกินบ่เด้อ น้ำ
ครับอุ้มหนึ่งด้วยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ข้างหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ตากอยู่ครับ ตากอยู่เข่าครับโอ้หลายๆหลายๆพี่น้องเข่าปีนี้มันเข่ามันน้ำเด้อผลดีครับ ครับ นี่พี่น้อง ก็ตากเพราะเป็นพิธีครับให้มันแห้งครับ มื้อนี้ก็เกี่ยวแล้วล่ะครับยังแต่ตากอยู่แหละครับ กลับมาตากข้าวซอยกันเด้อพี่น้องตากข้าวตากข้าวครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะ โอ้ อันนี้ก็รถลูกสาวครับจอดอยู่นี่ <laughs> จอดอยู่นี่ครับลูกสาวมาเกี่ยวข้าวซอยครับปีนี้นี่ครับ ลูกสาวมาเกี่ยวข้าวซอยครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ตากข้าวได้หลายครับปีนี้มันๆครับ